เดี๋ยวจะพาหมาออกไปเดินนะคะทุกคน
Mm-hmm.
Let's go outside ฮะ
I'm gonna go outside.
ฮะ
You bring stick now.
Yeah. วิดีโอ I talk and take อันนี้เราเดินตอนเช้านะทุกคน พาหมามาเดินเล่น อากาศดีมาก I tell the weather very good แบบอากาศดีมาก คือมันเย็นเนาะมันแบบสูดหายใจเต็มปอดมากทุกคน คือมันมันแบบอากาศเย็นๆกำลังสบายเลยอะดีมากเลยอะทุกคนเห มาะ
Not hot.
not hot อ่า good for แบบ run เนี่ย คือแบบดีมากสำหรับถ้ามาออกกำลังกายอะไรเงี้ยทุกคน อากาศดีอะ
Mm-hmm.
<laughs> เสียงจักรจั่นทุกคนตอนนี้ที่ที่ชิคาโกนะคะ คือจักรจั่นกำลังแบบกำลังระบาดขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายนะคะทุกคน เสียงจักรจั่น
Mm-hmm.
เนี่ย เนี่ย
Yeah, if you want to tell him, uh, tell him, look,
อ๋อโอเค
look there. He will look.
โอเค
Red, come.
เล็ก
You want look? You want look? Come on.
อ๋อ
Look.
Look look
Look.
โอ้โอเคอ๋อพาหมาชมวิวหมาชมวิวหมาชมวิว
<laughs>
<laughs> ชมวิวนะสงสัยกำลังหาที่จะพักผ่อนกำลังหาที่จะอึนะคะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
I think he's gonna go poo poo now.
อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคอ๋อพี่พูพูเขาขี้เขาอื้อนะคะทุกคนอืมตัวจริงคือจะอ้วนมากเลยกินเยอะ
<laughs>
กินเยอะนะด็อกอ่าโอเคเวทนะ
Now I have to pick up. I do. Here.
<laughs>
Here, let's switch.
โอเค
Okay, it's it's filming.
เออโอเค ให้แฟนเก็บนะคะ <laughs> ต้องไม่ เก็บ
Okay, I show you how to do.
โอเค
You have to do like this, or you can do nose. Come here. Come here.
อู้ยุงตัวเบ้อเร่อยุงบินผ่านตัวเบ้อเร่อเลยมั้ยคะเออนะอ๋อ
Yeah.
อ๋อ นี่นะคะ ก็คือห้ามทิ้งมัน ก็คือถ้าขี้ก็คือ ก็จะต้องเก็บนะคะทุกคน
Ta-da!
แน่น
<laughs> Yeah, I pick up for you now.
อ่ะให้อะไรอ่ะโอเคอากาศดีมากทุกคน
Come on.
อ่ะอากาศดีมาก
Here I go.
อยู่ก็เป็นหวัดนิดหน่อย อุ้ยอุ้ยวิ่งอะ
Of course,
ฮะฮะ
Where's he?
ฮะ
Where's he at?
ฮะ
Where's he at?
ฮะฮะ
Mm-hmm. Huh? Good boy.
อ่าไป walk โอ้ he like he happy ไปอ่ะตอนเช้าเช้านี่อ่าแดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะคุณ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณแปดโมงกว่านะ อากาศดีมาก
Oh, darling, you know what?
ๆ
I love you.
I love you too นะ <laughs> เออ เป็นเช้าแรกนะคะของหลิวที่มาถึงที่นี่แล้วก็มาเดินเล่นกัน อืม <laughs> ไม่น้อยไม่น้อยดิไม่น้อยนะคะ ตัวเบลอตัวใหญ่มาก กินเก่ง อ้วนนะคะ หมาตัวนี้คือทำหมันแล้วนะทุกคนทำหมัน ก็คือจะจะแบบไม่ไม่อยากมีแฟนอะไรอย่างนี้ทำหมันแล้วอืมโอ้โหแดอากาศดีมากชอบอากาศ
Mm-hmm.
เออ I like the weather
Yeah, it's nice, huh?
ไม่เชื่อ
Ah, that's cicada fly now. You hear?
Yeah, I hear.
That's cicada now.
Yeah. จักรจันทร์ทุกคน
Yakatan now.
เออจักรจันทร์ไทยแลนด์ call จักรจันทร์ Yeah. I see mosquito. Oh my god, big fly mosquito, darling.
Oh, mosquito, they small here now.
Yeah. Oh, small. I see look like big.
Small, yeah.
อืมอ่ะ Yeah. อ๋อฮะอ่ะร้อนนะ <laughs> อากาศดีอะชอบอากาศจังเลยอะทุกคน สูดอากาศเต็มปอดมาก <laughs> หมาย I talk about me
You want you want take him now?
Take him.
You want walk him or no? You want me to?
So yeah, you อันนี้นะคะที่เมื่อกี้บอกว่าไอ้ที่เหมือนสนามเด็กเล่นแล้วก็ออกกำลังกายทุกคน
Mm-hmm.
ดีมากเลยอะออกกำลังกายพักผ่อน
Uh, their garbage here.
มีสนามบาสนะโอ้ยดีมากเลยอ่ะ อืม สถานที่เขาดูอ่ะมีชิงช้าสำหรับเด็กโอ้ยดีมากเลยอืมค่ะ
Oh, five minutes.
Five minutes. อ๋อ open
Fountain.
อ๋อ โอเค ไปไป ดูสถานที่เขาดู เขาจัดไว้ให้ประชาชนทุกคนดู อือฮะเนี่ย จริงๆมันจะมีทุกที่นะ แต่อันนี้สำหรับแบบพื้นที่ตรงนี้อะทุกคน ดู เออ ดีมากเนี่ย มี ใครลืมแก้วไว้ตรงนี้เนาะเนี่ย เออ ผู้ใดลืมแก้วเนาะ แก้วอย่างดีเลย เดี๋ยวไปดูทางโน้นกันดีกว่าไป
That's
อ่าทุกคนเขาเปิดน้ำแล้ว <laughs> อุ้ยหมามีความสุข หมาเล่นน้ำหมาเล่นน้ำ เน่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  อ่า <laughs> อุ้ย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 หมาชื่อเรดนะคะทุกคน แบบฉลาดแสนรู้มาก แสนรู้มากทุกคน โอ้ย เออ อ่ะ อุ้ยเขาชอบมากเลย เล่นไม่ต้องกลัวเป็นหวัดเนาะ โอ้ น้ำจะมาจากข้างบน อ่า แล้วก็ โอ้
He loves this now.
น่ากินแล้วนะดาเลย
Mhm.
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้ โอ้มีไร น่าทาน
Red, come. Okay, come. Red,
แบ็ค
red, come. Mm, yeah, he want water.
เนี่ย หืม เปียกหมดแล้วเด็กดื้อ
Okay, it's it's off now.
เด็กดื้อ เล่นอีกไหมเล่นอีกไหม เล่นอีกไหม
Come on.
ไป ไป
Okay, we all done.
เดี๋ยวดอนไป เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีที่ดื่มน้ำค่ะลิโช นี่ อ๋อเลส ตรงนี้ดื่มน้ำ
He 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 not.
นี่นะคะ ดื่ม น้ำฟรี
He don't want to leave.
ไอโชว์ นี่นะคะแบบ
Oh, oh water.
หมอฮาวนะแต่เลยโอ๊ย
Oh.
เล็ก เดี๋ยวนะฮาว นะ
Uh, here now. Push
อือ
this.
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
Maybe that one there.
อ๋อ แล้วก็กินอย่างนี้นะทุกคน น้ำที่นี่กินได้ น้ำประปาทานได้นะคะทุกคน แล้วก็กิน ยังไม่กล้ากิน
Mm-hmm.
<laughs> โอเค นี่อ๋อ นี่ อันนี้อ๋ออันนี้เสียปะอ๋อ ล้างมือล้างอะไร
Mm, not work too good now.
Cannot ละ อ๋อ cannot just eat for eat
Yeah, just drink. Yeah.
อ๋อ just drink drink อ๋อ โอเค มาเลสไป
Okay, Red, we gotta go. You, you okay?
ไป
Can we go?
อ่าเลส
Can we go, or are you gonna want to stay now?
อืม
He like kid. He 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 don't want to leave.
อ๋อ he don't wanna leave
Watch.
เดี๋ยวเขาไม่อยากไป หมาไม่อยากไม่อยากกลับ อยากจะเล่นต่อ อยากจะเล่นต่อทุกคน อยากจะเล่นต่อไหม <laughs> โอ้ย เนี่ย เคยเห็นไหมที่ว่าเหมือนมันเป็นรูปปั้นที่ไทยอ่ะทุกคนว้านั่นจะยังจะกลับไปอีก
See? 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 You want to go?
ยังจะกลับไม่ยอมไม่ ยอมแล้วแรงเยอะด้วยนะ
You want to go back? You want to go again?
โอ้ เออ แรงเยอะมาก เออ เดี๋ยวให้เขาไป อ่ะ water finish
Yeah, have to push the button.
อืม เอ๊ะ เอ๊ะนะ เมื่อกี้เกือบวิ่งหนีทุกคนหมาเกือบหลุด เออ ดึงแล้วเขาแรงเยอะมากอ่ะเขาดึงเราอ่ะ โอ้ย เรดไป แรงเยอะมากดู strong strong dog ดูดิ มันจะลากเราไป <laughs> มันจะวิ่งหนีเมื่อกี้โอ้โห ไป ฉลาดหมาฉลาดมาก ทำไมวะ
Yeah, he smells something then.
Yeah, he smell something นะ ไป P P P มาเลส
Red, come.
เลสไป
Come.
ต่อ train อ่ารถไฟฟ้าทาง
Yeah, you hear the train now.
นู้นทุกคน ได้ยินไหม เออทางนู้นอ่ะ อาจจะมองไม่เห็น มองไม่เห็น เออรถไฟฟ้า
Okay, Red, come.
ไป เลสไป
Come.
ครับครับ go.